สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบห้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังลานสปอตไลท์ชั้น จี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปล อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ทรงเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบห้า ซึ่งกรมประมง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และศูนย์การค้า ฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปล ร่วมกันจัดขึ้น ภายใต้แนวคิด Fish Festival หรือ Fish Festival เทศกาลสัตว์น้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อนำรายได้ถวายสมทบมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็ง และเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ เผยแพร่ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับพันธุ์สัตว์น้ำและปลาสวยงาม รวมถึงพันธุ์ไม้น้ำชนิดต่างๆ ให้แก่ประชาชนและเกษตรกร ทั้งยังเป็นการยกระดับการจัดงานก้าวสู่สากล สอดรับกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่สนับสนุนให้เป็นเกษตรทันสมัย โดยเฉพาะการผลักดันปลาสวยงามของประเทศไทย ให้เป็นที่นิยมในตลาดโลก ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดปลาหางนกยูง ปลาทอง ปลาหมอ ครอสบรีด ปลาปอมปะดัว ปลาหมอสีสายพันธุ์เดิม ปลาเอเชียอาโรวาน่า ปลาคาร์ฟ และการจัดตู้ปลาพันไม้น้ำ และพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดภาพวาด รวมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย โอกาสนี้ทอดพระเนตรการจัดแสดงปลาสวยงามอาทิ ปลาซิวเจ้าฟ้า ซึ่งกรมประมงจัดแสดงเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทอดพระเนตรปลาปอมปะดัว ปลาเทวดา ปลาคาร์ฟ ซึ่งเป็นปลาสวยงามที่อยู่ในหนังสือพระนิพนธ์ในพระองค์ แสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านการประพันธ์ ในงานมีการจัดแสดงสัตว์น้ำ ปลาสวยงาม เจ็ด ชนิด เจ็ดสิบหก ประเภท และตู้พันไม้น้ำรวมกว่า สามพัน ตู้ ทั้งปลาประกวดที่ได้มาตรฐานที่สุดในประเทศไทย และปราสาทแดนอสรพิษใต้สายน้ำ มีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆ อาทิ นิทรรศการพันธุ์สัตว์น้ำในรูปแบบนิทรรศการมีชีวิต นิทรรศการผลงานวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการประมง ในโซนชิงช้าสวรรค์สร้างสรรค์นวัตกรรมประมง นิทรรศการความรู้ด้านประมง นิทรรศการความรู้ทางการแพทย์ ทอล์กฟันเฟส พิษวิทยาฉบับเข้าใจง่าย ตลอดจนการจำหน่ายยาตำรับศิริราช จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารและสินค้าในการเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในราคาพิเศษ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมากมายที่มุ่งเน้นการส่งเสริมและการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวผ่านการเรียนรู้ร่วมกัน สำหรับผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา จำหน่ายบัตรเข้าชมในราคา ยี่สิบบาท